เหลืออีกหลายทีมอยู่ยังไม่จบครับ
พูดละ
ไปขี่ม้าจะไปใหญ่ไกลอ่ะ นี่ครับสทตีไปครับเมื่อกี้สทตีครับนี่สทครับ ดูครับสทจะตีถูกหรือเปล่าครับโอ้บตีป่ะ ตัดเข้ารอบแปดครับเนี่ย บ่เถือกว่ะ สร้างน้ำคู่เขาบอกกัน สามทะมันเล่นตามสไตล์มัน สวยๆเล่นกันสนุกสนุก
ตาแล้ว เซ็ตรูปรวยรวยรวยเซ็ตอยู่
งางมัน
เซ็ตอยู่นั่นน่ะ
สั่งมันมันเรื่องสไตล์มัน เหลืออีกไม่กี่ทีมครับเหลืออีกไม่กี่ทีมรอนิดนึง
จ้าไปนี่
โอ้โห ไม่ถูกไม่ถูก
ทีแรก
โอ้ยได้แต้ม
มันหอเหลียแต่ตาบัดนี้มันลอกคราบไปลอกคราบมาเหลืออยู่แค่นั้น
ตอนนี้อากาศมืดแล้วครับเล่นได้แล้วครับ
ทีแรกมันหอจะมาเหลียแต่ตา
ต่อเสียมเข้าได้อีกเข้าได้อีก ตาถึกเตี้ย สอง แกใครแกถึก ยังไม่จบนะครับเนี่ยรอ ให้จบก่อน ตัดนรกกันอยู่ครับ ตัดนรกกันอยู่
ป่านนี้ยังบ่ทันได้เล่นกัน
เพิ่นล้อหมดตกรอบแปดรอบอันเขาตัดเข้าแปดก่อน
บ่พูดถึงว่ากับสิบ่โดน
บ่ได้ดอก แกตี <laughs> เช็ดไปเช็ดมาอยู่
ตีจังไดให้มันถอยหลังเลย
<laughs> นี่ครับอยู่เปตองวัดพระพานะครับเนี่ย โอ้โห สามลูกถูก ยังเหลืออีกหลายทีมอยู่ครับยังไม่จบ
เอาใหม่ไหมนะโยนใหม่ไหม โยนใหม่ไหม
เป็นบางวันเกียร์ตีไม่โดน บางวันก็โดนแม่นแม่นบางวันก็ไม่แม่น เหลืออยู่ทีมนู้นครับเสื้อดำ เหลืออยู่2สนามครับ เหลือ2 3สนาม เหลือ3สนามครับ ยังไม่จบครับรอบ8เอ้ยรอบตัดเข้า8รอบตัดเข้า8เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ผู้ใดใครมาทำอะไร โอ้ เราเป็นอะไรตายอย่างแมว25ชีวิตตัน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
อะไรวะ ไปนู่นได้ไง ไม่รู้ธรรมดาที่ไหน
ก็ดี แกลองตีดูสิ โอ้ยขาเลย ขา พวกแมวมองช้า